ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมนะครับ ก็เป็น แนะนำอาหารครับ นี่คือเหล้าอุนะครับ เมื่อกี้ผมแนะนำไปแล้ว อันนี้ของผมที่ผมดูดนะครับเหล้าอุแบบ ชาวเขานะครับ อยู่ที่เปเรกูนะครับ Gia lai อันนี้เป็นไก่ย่างแบบพื้นเมืองครับ เมื่อกี้นี้ก็เสิร์ฟทั้งตัวผมถ่ายรูปไม่ทันนะครับ ก็เขาก็ฉีกมาให้เรียบร้อยนะครับ ไก่ย่างจะกินกับน้ำจิ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มแบบนี้ที่มาด้วยคือกินกับข้าวหลามนะ แล้วนี่คือหน้าตาข้าวหลามนะครับ ที่เขามาให้เป็นอย่างนี้ครับ ยังร้อนๆอยู่เลยครับ ย่างมาใหม่ๆนะ ก็เดี๋ยวผมลอง จิบเหล้าอุสักนิดนึงครับ ดูดไม่ออก อืม อร่อยดีครับเหล้ามันไม่ มันคล้ายๆกิน สาโทอะไรพวกนี้ครับ อืม ไก่บ้านแท้ๆเลยครับ หนุกกำลังดี อืมอร่อยครับ มันแบบผมว่ามันเหนียวเหนียวเลย แต่มันก็ไม่เหนียวมาก ไก่นี่ตัวสี่ร้อยเหล้าอูดนี่เท่าไหร่นะ เก้าสิบ
เก้าเก้าหมื่น
ร้อยห้าสิบบาทเหล้าอูดร้อยห้าสิบบาท มาดูมะขามมาดูนี่ครับข้าวหลาม แน่นอนว่าไม่ค่อยเหมือนกับหนองมนแน่ น้ำจิ้มถั่ว อร่อยอยู่ ถั่วแบบเค็มๆ ออกเค็มๆหน่อยๆ หวาน เนื้อมันนะครับ น้ำจิ้มทำจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้
พริกเขียวๆ
ไม่ใช่พริกมันใส่ใบน่าจะเป็นใบอะไรสักอย่าง
อร่อยนะ เนาะ
น้ำจิ้มแปลก
อร่อย อืมเคย นี่ไปทำไมผมว่า ผมว่าทั้งหมดให้เติมน้ำลงไป ไก่นี่กินร้อนๆอร่อยนะ น้ำจิ้มจะออกแบบ เค็มๆหน่อยๆเหมือนตำใส่เกลือ แต่ไก่คือไม่มีเลือดเลย ข้าวเหนียวไก่ย่าง อืม
เอาเลย <laughs> รู้ยังว่าทำไมต้องอยู่อีกหนึ่งวัน <laughs> เพราะนี่แหละ
อร่อยดี ได้เรื่องเลย เมื่อกี้ถ่ายรูปไม่ทันตอนที่ยังไม่ถ่ายยังไม่เด็ด
เอาเหรอ
อืม ลืมถ่ายตอนที่ยังมาใหม่ๆอ่ะ
เอาวิดีโอแล้วไม่ใช่เหรอ
วิดีโอแล้วแต่รูปภาพนิ่งอ่ะใหญ่ๆ ผมว่าก็มีคนที่เขาแบบ เป็นชาวเขานะที่มา ทำงานอยู่ในเมืองนะ
คนมาเที่ยวด้วย
ตอนนี้ไม่ได้เปิดเพลงเหมือนกับบรรยากาศธรรมชาติมากกว่า ที่ได้ยินคือโต๊ะข้างๆเขาเมา มันเป็นไม่ได้อยู่บนโต๊ะนะ มันเป็นแบบกระท่อมที่ยกพื้นสูง นะครับแล้วก็มีเป็นหลังๆ ข้าวอ่ะ
เดี๋ยวกิน กินกินไปเลยก็ได้ผมกินนิดเดียว
ดัดตูดพอดีไม่ตั้งใจ จิ้มเหมือนกับ คุ้นๆว่าเหมือนอะไรสักอย่างนะ
ไม่เอาผักอะไรไปตำกับเกลือ
อืม
ไอ้ไอ้ตัวนะ
แอบเลยติดร้อน มันไก่ที่นี่มันแพงนะ
ไก่บ้านแท้ๆเลยเนี่ย
ผมกินอีกสามตัวก็หมด
นะ
กินอีกสามตัวผมก็กินหมดอร่อยเลย
ไม่มัน มันรู้สึกคาใจ อย่างผม
นะ
ผมมาคราวที่แล้วไง
กินกี่ตัว
ไม่ก็กินตัวเดียวรู้สึกมันยังแล้วมันกินแล้วมันก็
สั่งมาอีกตัวไป
คาใจ
ให้มัน อีกตัวเราฉีกเองไหม
ก็ได้อะ
สั่งมาอีกตัวดิ นี่กิ่ง
Anh ơi, à, anh ơi, à, à, cho tôi à, à, thêm gà nướng là một con nữa.
เนื้อ
Một con nữa.
À,
Dạ.
บอกเขาว่าเอา เอาไก่ย่างเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ครับ
จากเวียด
มันยังสะใจไม่พอ ที่เห็นว่ากินเร็วเนี่ยไม่ได้อะไรนะฮะ คือไก่ย่างเนี่ยถ้ากินแล้วเย็นๆนะไม่อร่อย สูตรนะฮะ มันคือร้อนๆเลย เดี๋ยวกระดูก อร่อย แล้วชันชัยกินหมดปะ
หมดกินหมด
อร่อยดี Vietnam นะถ้าเป็นไก่บ้านนี่จะแพงนะ
นะ
บ้านเราก็แพง
อืม นี่ไก่บ้านแท้ๆเลยมัน ดูเนื้อก็รู้อะ
ไม่เลี่ยนเลย
นะ
Anh ơi, gà nướng hay là ăn gà hấp hay gà chiên mắm được không ạ?
อ๋อ
หมดเลย
บอกหมดแล้ว งั้นก็ไม่ต้องนะอืม
อืม ไม่เป็นไร
หมดแล้วผมตาม
Không sao.
แต่ว่า มีวาสนากินได้ตัวเดียว
ผิดโควต้าเปล่า
ห้ามผิดเลยสักตัว
ลูกค้า มีอะไรเป็นอาหารพื้นเมืองของที่ Gia lai
ไม่รู้ รู้แต่เนี้ย
กินไม่หมดหรอ
ฮะ
มัน
ผมผมไม่ค่อยกิน
มันไงไม่รู้กินกลางวันเลย มีอีกตัวก็ดีนะ
อืมจะได้ สงสัยวันนี้คนมาเยอะ
เพราะทุกคนอาจจะต้องสั่งไก่ย่าง
นี่เราสั่งเนี่ยคืออาหารประจำร้านก็
ให้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเสร็จไปซื้อกระเทียมย่างมา
ฮะ
เห็นมันขับมอเตอร์ไซค์ไปตั้งแต่ไปซื้ออีกตัว
อืม
ไม่ซื้ออีกตัวซื้อไก่ไว้เตรียมทำอีกอะไรเงี้ย
อืม ข้าวจิ้มนี่ก็อร่อย
เหมือนกับมันทำไว้นานแล้วเนี่ย ย่างไว้แห้ง
มันทำตั้งไว้
แบบ แล้วก็อุ่นมาให้เรา
แล้วย่างอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลานาน ไฟอ่อนๆนะแล้วก็นานมาก
อืม เที่ยวสะใจกับผมครับ MrHotsia ครับ บรรยากาศข้างนอกครับ เป็นอย่างเงี้ย